หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือชนะมาร หรือมารสะดุ้ง อยู่ในพระอิริยาบถนั่งขัดสมาธิลืมพระเนตร พระหัตถ์ซ้ายหงายวางบนหน้าตัก พระหัตถ์ขวาวางคว่ำลงที่เข่า นิ้วพระหัตถ์ชี้ลงที่พื้นธรณี องค์พระเป็นเนื้อทองสำริดทั้งองค์ หน้าตักกว้างสามศอกหนึ่งคืบ ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถวัดบางพลีใหญ่ใน ตำบลบางพลี อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ชาวบางพลีต่างเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์และบารมีของหลวงพ่อโต ที่ได้คุ้มครองชุมชนบางพลีให้ปลอดภัยจากอัคคีภัย ชาวบ้านมักนำเหรียญหลวงพ่อโตห้อยคอให้ลูกหลาน ด้วยมีความเชื่อว่า เมื่อเด็กเผลอพลัดตกน้ำ เด็กจะไม่จมน้ำ ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหลาย ต่างก็พากันมากราบนมัสการองค์หลวงพ่อโต นำน้ำมนต์หลวงพ่อโตไปดื่มกิน โรคภัยไข้เจ็บก็ทุเลาเบาลง หรือหายไป เชื่อว่าหลวงพ่อโตสามารถช่วยปลดเปลื้องหนี้สินได้ ไม่ว่าจะเป็นหนี้จากการค้าธุรกิจ หนี้การพนัน หรือหนี้บัตรเครดิต โดยมีเงื่อนไขว่า หากผู้ที่บนบานมีหนี้สินอันเกิดจากสาเหตุใด ก็ต้องสัญญาโดยลั่นวาจาต่อหน้าหลวงพ่อโต ว่าถ้าหากปลดหนี้สินแล้วจะทำความดีและไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีทั้งหลายเหล่านั้นอีกเลย วิธีการบนคือ ผู้บนบานจะต้องใช้แผ่นทองคำเปลว ไปติดไว้ที่ฝ่าเท้าของหลวงพ่อโต แล้วจึงขอในสิ่งที่ตนต้องการ แต่ที่สำคัญคือจะต้องรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ ไม่เช่นนั้นจะเกิดเหตุร้ายแก่ตนเอง และห้ามบนบานขอไม่ให้ถูกเกณฑ์ทหารเด็ดขาด เพราะผู้ที่ขอในเรื่องนี้จะต้องถูกเกณฑ์ทหารทุกราย เมื่อคำขอประสบความสำเร็จแล้ว ให้ไปแก้บนด้วยไข่ต้ม ไข่หวาน ตามจำนวนที่ได้กล่าวบนบานไว้ คำบูชาหลวงพ่อโต ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าดังนี้ อิมินาสการเรนะ พุทธมหานุภาโว อิมินาสการเรนะ ธัมมมหานุภาโว อิมินาสการเรนะ สังฆมหานุภาโว อิเมยันตา มหาเตชา มหานุภาตชาติกา มหามังคระสัมพุทธา อันตราเยวินาสกา สัพพทะสุขะสัมพุทธา อเนกาคุณันตา นานัปปโก สัพพะทุกขัง สัพพะพยัง สัพพะโรคัง วินาศสันติ สัพพะลาภัง สัพพะสุขขัง ภวันตุเม บทสวดคาถาร่ำรวย มันสวดเป็นประจำจะช่วยส่งเสริมให้ค้าขายดีมีโชคลาภ ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าคาถาดังนี้ ทนังโภคัง ทุสะมะนินะนัง โภคัง ทุสะมะนิอุมิอะมิ มหิสตัง สนะพุทธัง อสุนะอะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ ใช้ภาวนากับน้ำสะอาด แล้วนำน้ำนั้นมาพรมให้ทั่วบริเวณบ้านเรือน ร้านค้า จะนำมาซึ่งเงินทองไม่ขาดสาย การค้าเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป